ดีเลยตอนนี้ก็คือ
อ่าสวัสดีครับ มาพบกับแมทชิงแวนการ์ด วีไฟ
เบาๆเนาะ อยู่กันตั้งหลายคนนี่นะ
<laughs> เป็นคนเป็นคนเรียบร้อยกันเหรอเนี่ยโอ้ยอ้าว
ตอบแบบผู้ดีไง
นี่สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เป้ครับ
เอ้ย ไปเล่นอะไรอันนี้
วันนี้เอาเจเนมาครับ
เจเนสายอะไรสายอะไร
สารสมบัติสวรรค์ครับ
สมบัติสวรรค์ซะด้วยโอ้นี่เจอกับ ชิงท้าผู้ผู้ท้าเอ้ย
สวัสดีครับ
พี่เทน
ครับ
เขาชอบ deck นี้จริง
พี่เทน ฮะ
เขาชอบ deck นี้จริงเขามาบ่อยเขามาบ่อยจัด
เขาชอบเรื่องนี้พี่เทนเอาอะไรมาเล่น
ไฮแลนเดอร์ครับ
ไฮแลนเดอร์
เงือกเงือก
ก็มันเก่ง
สายนี้เคยเป็นแชมป์ยังไงเรนเดอร์เนี่ย
โอ้ยเยอะแยะ
โอ้ยบ่อย
เยอะแยะ
ที่ร้านน่ะเคยใช่ไหม
เคยเคย
เคยครับเคย
พี่เทนเคยยัง
น่าเบื่อเล่น
เคย
เคยแล้วโอเคอ่ะมา
อ๋อรอบแต่แต่แต่รอบที่แล้วโดนแองใช่ไหม
ใช่
โอ้โดนแอง
ดูแนวไปส่งไปเกิด
โดนแอง
กระทืบ
เออ
ไอจูนี้มันบอกครับโอ้โหโคตรมันเลย
อ่ะครับลุย
แองเริ่มก่อนใครจะ
บอกเลย
อ่ะ
ไปชนะไอแองเริ่มก่อน
โคตรมันเลย
ระหว่างนี้เรามา
แม็ก
ขายของโฆษณานะครับ
สิบครับผม
วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับที่จะถึงนี้นะครับ
วันอังคารเหรอ
อังคารนี่
ใช่อังคาร
ขอมา
เออ
ที่
อังคารเลยอ่ะ
เออของมาวันคารู้เรื่องยังไง
เริ่มมาเป็นอังคารที่หนึ่ง
ไม่รู้ทุกที่มาวันพุธไง
มาเร็วขึ้น มาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้น
มาแล้วขึ้นวันหนึ่ง
เพราะวันหยุด
วันอังคารของมานะครับ แวนดีนะครับโอ
หมูสับ้
ย
แล้วแล้วดีจริงไหมดีจริงไหม
เสียงเลย
ดีจริงครับกล่องเดียวเล่นได้เลย
ไลเด็กมาดิไลเด็ก
อ่าอะไรเล็กของแวนดีนี่
ใช้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมานั่งอธิบายกันด้วยป่ะเนี่ย ride deck คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรามารีวิวอธิบายกันเลยทีเดียว ไรเด็ก
ต้องมีพัฒนาไลท์มีหลายอย่าง
เออข้างข้างหลังมีทำไมมีเสียงข้างหลังอะ
บอยบอกเลิกแข่งแข่งแวน
เก็บสี่ครับ
ข้างหลังมีเสียงอะไรเอ้ย
ดีอาทิตย์หน้าเลย
อ่าแล้ว
แล้วไทยแชมป์ก็แจก ดี ซี พี ศูนย์หนึ่ง
อ่า วันดีแข่งกันอาทิตย์หน้าเลยนะครับ ใครแชมป์เอ้ยเราจะทายแชมป์กันนะครับ ทายถูกเราจะแจก
ที่หน้าร้านนะแจก ดีซีพี
ที่น่ารักดี ซี พี ศูนย์หนึ่ง
กล่องละเก้าร้อย
เดี๋ยวมาซ้อมทุกวันเลยแล้วทายชื่อตัวเอง
โอ้โหย
แต่ต้องมาซ้อมก่อน
ได้เดี๋ยวไม่มาซ้อมเพื่อทายมึงช่วย
เอา
อย่างชอบอย่างชอบ
เดี๋ยวไม่มาซ้อมแล้วก็ทายมัน
ยอมแพ้เลยเดี๋ยวยอมแพ้เลยเองอดด้วยอีก
พระเอกจริงๆ
ให้คนซ้อมไปครับเราก็ทายเขาอีกทีนึง
ทายจีโน่
นี่ มาป่ะ
ทายนี่อ่ะ
ผู้เล่นแวนดีมีตั้งหลายคน
เฮ้ย เออ
โอ้ย
เล่นแวนดีแล้วไม่เก่งนะ
ผ่านครับ
แดงไม่แดง
ผ่านครับเล่นท้อไปดีกว่าเรา
อะไรไป
ได้น้ำเงินเลย
ไปขังคุก
แต่เขามาแก้เองได้น้ำเงิน
ไป
โอ้โห
จัว
เนี่ยใส่โอเวอร์ไปใส่โอเวอร์ไปสักแปดใบ
ลงสนามเปิดสอง
อะ
ยังไงก็ชนะ
หนึ่งใบเข้า
ใครจั่ว
ทีม
โซ
เล่มไหนครับบอก
เล่นไปเถอะเล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
ไปไปครับ
ว่าสิบเอ็ดเล่มนะครับใครจั่วใครจั่ว
นี่ใครเริ่มก่อนเนี่ย
ขอหนึ่งใด
โอ้ยเงือกเริ่มก่อน
สยองนะ
ฟอสอ่ะใครเริ่มก่อนก็ได้เปรียบเกมนี้เขาเป็นฟอสทั้งคู่
กัดฟัน ใช่ครับเดดฟอร์ส
ใครลงก่อนเนี่ย
พี่เทน
เงือก
เอาเย้ เจ็ดร้อย
เฮ้ยเราต้องลำเอียงแล้วเชียร์เชียร์นี่
ตีเลยครับ
ชอบชอบมวยรองเหรอครับ
ถ้าไม่ลอง
โอ้ย
นี่เป็นแบบไทยยกเกียร์เนี่ยเป็นแบบไทย
ลองซีเลย
พองเชษ
เชียเชียโตนะ
จะดีบอลนี่ ของญี่ปุ่นหรือของไทยวะเนี่ย
มาแล้วครับตัวทีเด็ดเบตตี้ใช่ไหมชื่อเบตตี้ไหม
ต้องถามเชษ
เช่
ไทยไม่มีนะแบบนี้นะ
ใช่ไหมญี่ปุ่นหรือไทย
ต่อไทยไม่มี
ห้า
ญี่ปุ่น
หกและเจ็ด
เชษชอบ
มาแล้ว
ใครดีครับ
เชษชอบเซิร์ฟยุ่น เชษเซิร์ฟยุ่นเออ
โทษทีนะ
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้วครับ โดนได้ยังอ่ะคนนี้
คนไหนฮะ
คำถามคือคนนี้โดนได้หรือยัง
น้องตัวละโคงอะโดนได้ยัง
เอาบูหนึ่งใบกลับไปแลกนะ
เราไม่เล่นแล้วล่ะ
ฮะ
เราไม่เล่นแล้วเราจะให้แมน
เขารับสภาพทางญี่ปุ่นนะเขาก็ไปเหมือนกันเนี่ย
เรา ทีนี้พิซึมเราก็จะเก่งสุดป่ะใช่ไหม
ใช่
เรียกเราไม่ต้องมีก็ได้ไง
ข้างนอก
สิบแปดครับ
ลองมางงเลย
เข้าเลยครับ
นี่ไงโชว์ไปหนึ่งทีว่ามาแล้วนะ
อ่ะ
ก็ดีในช่วงนี้เขาต้องใช้ต้องใช้แดม
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย
ใช้มือให้มือไงให้มือให้มือเออ
เออเสียมือทั้งสองเออ
เออใช่เออ
คืนหนึ่ง
ก็เหมือนเสียมือหนึ่งปะ
ครับ
ได้ตัวเต็มบอร์ดบวกห้า
สกิลนอนครับบัฟหนึ่ง
เอาเอานอนเลย
จัวหนึ่งเลือกหนึ่งตัวได้หนึ่งเกต
อุ้ยมาแล้วตัวขี้โกงประจำเด็กนี้ครับ
ถ้าชาร์จเกตได้สองใบ
อืม
ไปชาร์จทิ้งไป
นี่
เอาชาร์จทิ้งไป
เครียดครับ เชิญหน้ารับมือยังไง
แล้วเท่าไหร่ครับ วันตีครับหมื่นแวน
ตัดไปมือเลย
คิดมีอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีอ่ะ
มาเลย
ไม่มีครับ
โนทิเกอร์
เอ้ย หืม
สองหมื่น
อะไรแวบๆ
อ่า เกตสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ในแดมมากที่สุด
อะไรใช่ไหม
พี่จะบอกก็ไม่ได้กลัวหรอกก็ไม่ได้จะกลัวเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่แค่แค่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น มันเป็นตัวเล่นอ่ะ
ประกาศกว่าครับ
โอ้
อย่าเพิ่งครับเปิดเปิดเปิดต้องเปิดต้องเปิด
เอาเอาเป็นพิธีเอาเป็นพิธีแล้วกัน
เปิดพิธีก่อนให้ดู
เอาเป็นพิธีแล้วกัน
ใช่ใช่
จนกว่าคู่แข่งจะบอกยินยอมว่าเปิดไปเถอะพี่
ใช่ จะบอกคู่แข่งบอกว่า
ลองลองดูก่อนลองดูก่อน เผื่อจะรู้การ์ดในมือเขาว่าเป็นอะไร
ว่าเผื่อเด็ก
อยู่สกลางเด็กเลยนะ
ต้องเปิดพี่ต้องเปิด
แล้วเด็กเหลืออีกสามสิบกว่าใบ
โอเคเจอนะครับไม่ซ้ำนะชื่อไม่ซ้ำ
ใบที่สิบสี่
ไหวที่สี่นับด้วย นับด้วย
หยิบมาเป็นอควาครับแต่ไม่ฟูอาร์ครับอันนี้
เชฟบอกว่าออกมานะเรามาดูเพื่อน เราอะไรครับผมเนี่ย
ถ้าในเด็กมีคูที่เล่ จะโดนไหมเนี่ยคู่เนี่ย
แวนการ์ดภาควีจัดส่งวันไหนครับ
โดนเถอะ ให้มันโดนทีเถอะ
เราป้องกันเลยเนี่ย
บ้าน
วิว
แวนการ์ดภาค วีจะส่งวัน
อืม
วิว
ไหนเหรอครับเริ่มจัดส่งวัน
ใจจะได้
ซื้ออะไรกินอ่ะวิว
ที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเริ่มจัดส่งวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
จะเอ๋ตัวเองอุ้ย
เริ่มส่งภาพที่เจ็ดเลยนะครับ
ก็คือของมาแล้วก็ส่งเลย
อ่าออกกันนั้นก็ส่งกันนั้นเลย
ก็ก็ออกออกวันแล้วก็ส่งวันนั้นเลยครับ ถ้าใครที่มีออเดอร์ไว้
อืมหอน
อืมไปต่อปะเนี้ย
ปากกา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 ตัวไหนดีอะ อืม
มาใครอยากได้อะไรก็แจ้งมานะครับทั้งการ์ดทั้งเกิด
ต้องประกาศ ต้องประกาศนะ
นึกอยู่นึกอยู่
ต้องประกาศต้องประกาศ
ทั้งการ์ดทั้งหนังสือการ์ตูนนะที่ขายสอง
เลือกอยู่
พี่อุ้มนี่ไม่ให้สมาธิคนแข่งนะพี่อุ้ม
อย่างเนาะ อันนี้กำลังทำภารกิจไลฟ์อยู่เพื่อจะได้โค้ดลด
เดี๋ยวโดนใบเหลืองอ่ะเนี่ย
เอาไปดิ
ในไลฟ์นี่เลยนะครับ ที่น่าจะใกล้ได้แล้ว
ทำการประกาศมาเก็ตหนึ่งตัวใหม่แล้วกันของ
เกณฑ์หนึ่งตัวใหม่
เกตเดียวไม่
ไปเทิร์นไปเทิร์น
ไม่เทิร์น
My turn เกณฑ์หนึ่งตัวใหม่
อ่า
My turn รู้จักไหม
เปิดเลยแล้ว
เอาขอเปิดเลยนะ
เอาเปิดเลยนะเหี้ยละ
เอาไป
เดี๋ยวมันจะนานนะเดี๋ยวมันจะนานแต่แต่แต่ผมการันตีให้ว่าเขาใส่อย่างละหนึ่งจริงๆผมเป็นคนการันตีนะ
เดี๋ยวมันจะนานนะเดี๋ยวมัน
อ๋อยกเว้นเล่นเดียแล้วกันยกเว้นเล่นเดีย
วันนี้ใช่ไหมครับวันนี้ใช่ป่ะ
ครับครับครับ my turn ไง my turn my turn อันนี้ไทยแวนเขาอนุญาตนะว่าให้สามารถประกาศแบบนี้ได้นะคือให้รู้เรื่องกันทั้งสองฝ่าย หรือว่า พยานแวดล้อมอะไรก็ตามแต่
แต่มาเขา
ให้ให้รู้เรื่องกันให้รู้เรื่องกัน
แต่มาจะเปิดแอปมาให้ดูครับ
หมื่นตีก้าครับผม
ยี่สองหมื่น
เอายืนสองหมื่นละ
ไอ
อุ้ยตายตายไอ้
ตายตาย้ตายตาย
ไอ้เงือกเข้าข้างเงือกให้ต้ามึงเนี่ย
ตีแวนเลย ตีแวนเลย
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เงือกเข้าข้างเงือกแล้วมึง
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ครับผมเป็นกลางที่สุดแล้วครับอันนี้
รู้กลางข้างเอียง
อืม
กลางทะเล กลาง
กลางทะเลเอาขวาฟอนไง
นั่งจับมือกันอยู่เฮ้
กลางกัด
เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ด้วย
เห็นไหมเงือกยืนข้างเงือกกันดูเลยครับมันแสบเลยนะ
สองสามตีข้าง
สามสี่ห้า
สัตว์ยับครับ เดี๋ยวนี้เราไม่มีจัดลูกเต่าแล้วเนี่ยนะ
พี่ครับขอ
ยังไม่ให้ครับยังไม่ให้
อุ้ยรัก
เซ็ตไคจูหน่อยครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีจัดลูกเต่าแล้ว
เข้าโซครับ ใช่ไหมใช่
จูนะ
ไม่ไม่นับพลังวันพลาดใช่ไหม
เก็บเกียร์สามไว้ใต้กองนะครับ จบกันหนึ่งใบ
ผมรู้สึกว่าเมื่อสักสองคลิปก่อนมีนับพลังพลาดกันใช่ไหมใช่ปะหรือคลิปไหนไอพรีเมียมอยู่ จำไม่ได้เลย ไม่มีจัดลูกเต่า
สามสิบเอ็ดครับ
สาม
สามสิบเอ็ด
สาม
เอาต่อมา
สามสิบเอ็ด
แต่ว่าครับเด็กนี้นับพลังนะ
จัดลูกเต่าพี่อุ้มทำดิขี้เกียจอ่ะ
ทำดิ
ซื้อซื้อเป็นแท่งนับพลังมาได้ไหมทำทำเป็นแท่งนับพลังมาได้ไหม
จูพี่แบบแยกเล่มอยู่เลยไปลองซื้อไปก่อนได้ครับ
อันนั้นง่ายกว่าเยอะเลย
แท่งไหมผมอยากไปแท่ง
ผมมีอันหนึ่ง
ร้านอยากไปแท่ง
เฮ้ยอยากได้แท่ง
แค่อันเดียวเท่านั้น
เอามาทำอะไรเนี่ยอยากได้แท่งเนี่ย
แท่งพลังดิ
ทะลึ่ง
ไคจูอยู่
แท่งพลัง
พลัง
สินค้าเบอร์หนึ่งเลยครับเข้าไป
เอ็ด
วันดีจะให้ก็ได้ญี่ปุ่นให้
ในถุงตะกร้านะครับในถุงหรือเรียกว่าตะกร้าเนี่ย เบอร์หนึ่งเลยเข้าไปเลยครับสินค้าอันแรกเลย
จะเครียด
ญี่ปุ่นให้ไทยจะให้หรือเปล่าเรามาดูกัน
สามสิบ
สามสิบครับ
ดูแว่นสายกลาง
หกสิบ
หกหกสิบ
ดรหวันต้าดูแว่นสายกลาง
มิดเลย
มิดเลย
โอเคโอ้ย
มิดได้
โอ้ยง่วงนอนนี่ง่วงทุกวันเลยเนี่ย อะไรกันนี่
ลงมากว้าง
พอดีหน่อยพรุ่งนี้ก็ได้นอนแล้วทั้งวันเลย วันที่จะนอนทั้งวันเลย
ไปเตะบอลกันครับไปเตะบอลกันครับ
เออ
รีเซ็ตทิ้งมือสองครับ
เตะบอลมันจะดี
เปิดท็อปสิบใบ
ออกกำลังกายก็มาคับไปบอลมาด้วย
สี่ ห้า หก
มาคับพนักงานเล่นกีฬา
เจ็ด แปด
ไม่มาหักสามพัน
เก้า
เห็นอะไรกันแวบๆหรือเปล่า
สิบ
มาก็ดีไม่มาก็ได้สามพัน
โอลิเวียครับ
โอลิเวีย มาเป็นโอลิเวียครับตรงนี้
ไม่ไม่เคยเปิดเจออย่างนี้เลยครับเปิดเจอคือใช้งานได้
มีหมื่น
วันนี้จะมี
มีหมื่นมีคีนะ
มายากล
มอนเซอร์วิสป่ะครับก็มีสิ มีการจัดแข่ง
เอ้ยเอาจะ
ทุ่มแล้วแป๊บเดียว
จะลูกเต่าลอยนะ
ขอให้ครับ ข้าง
โอ้โหหรอ
ให้ข้างรีสลอตเต้
สองสี่ครับ เมื่อตี
เดี๋ยวพี่เดินไปดูแป๊บ
งัด งัดทางงัด
งัดสามแวนโบกี้
โอ้โห
วันนี้ก็พี่พงษ์อ่ะรัตพงษ์แดงขับ
เข้าเลยครับ
ดีรัตพงษ์
ก็เช็คคีไปดอกดิ
คีครับ
โอ้โห
โอ้โหสามคลิก
อย่าพูดดีอย่าพูดดี
พลังให้เอากว่า
โอ้โห
จังหวะมันได้
จังหวะมันได้
อีกทีนะสาม
สอง
สาม
สามปะ
เอาสามคีสามคี
สาม
สามคีครับโอ้โห
กูแล้วก็ตรงดิกเลย
อุ้ยเนื้อเน้น
เปบอกพากูมาเจออะไรครับเนี่ย
สลับกล้องหน่อย อ่านให้ดูหน่อยสิ
สามหมื่นครับสองคี
โอ้โห
อ๋อ สองคีดานุนสี่ damage ปล่อยไม่ได้นะครับ
ย้ำนะครับว่ายังไม่ขึ้นสามนะครับ
การ
เขายังอยู่ให้เกตสองนะครับเขาดันขนาดนั้นแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
สองหมื่นสี่ห้า
อุ้ย
เอาเลย
โอ้ยอมเลย
โอ้ต้องยอมนะ
ยอมเลย
ใครเจอก็ต้องยอมเลยใครจะไป
แล้วเปิดได้โอลิเวียคนอะไรอ่ะแล้วบอกบอกเจอขี้ไปดิออกจริงด้วย
ดันแดมเก่งเก่ง
ขอโทษเป้ที่เร่งปากตัดติดใจเกิน
ผ่านยัง แดนดาราสู้เขาเว้ย
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่เดดาราพี่
ไม่ใช่ด้วยอันนี้ของ My Turn
เอาสมบัติสวรรค์
โอ้ แต่อันนี้อะไรเนี่ย
ก็สมบัติสวรรค์ไง แต่แค่คนละร่าง
ลงด้วยความห่อเหี่ยวไอเทนโอ้โห
สกิลอิดาซิลบัตหนึ่งเสิร์ชนอน
เงือก damage เดีย
ได้เริ่มก่อนด้วยประเด็น
โอ้ย
ตอนผมไม่กับเขาเขามีแค่สองดำอ่ะ
เมื่อกี้มัน ข้างทางซ้ายมือเรานี่เกือบตายในเกรดสองอะ ตายในวัยรุ่นเลยเลย
ขอแค่เงียบได้เริ่มก่อนแล้วเปิดไปเมื่อกี้ ต้องมีคู่เพอร์ล่าเพอร์เล่ผมก็จีจีอ่ะ
เออโอ้เมื่อกี้ถ้าเป็นเพอร์ล่าก็เล่นตายแล้วนะ
อ่ะ
เลือกเลียสองใบ
ไอ้ไอ้คู่นี้ก็เอาเงือกมาเล่นนะครับ
จับยัดเกต
ใช่ครับ
ล่วงไปหมดแล้วครับเพราะว่า
แต่แต่แต่ไม่ใช่เงือกแบบนี้ไม่ใช่เงือกแบบนี้
พี่เอาเงือกเจอเงือกกันครับรอบแปดคนมีอยู่สี่ห้าตัวเจอกันให้หมด
ก็ใช้สกิลนอน
จับเงือกลงกระชอนแล้วก็เอาไปไปกัน
บัตหนึ่ง จั่วหนึ่ง เลือกเลียหนึ่งตัว ให้หนึ่งเกต
เล่นแบบปลากัดเลยอ่ะ
ชาร์จสอง
ชาร์จสองครับฟับอื
โอ้โ
โอ้โ
ม
ห
ห
แหมจังหวะมันได้นะใช่ไหมจังหวะมันได้
เจ็บช้ำจับกระชอน
จังหวะคนจะ
ไม่ไม่ไม่แต่
เลย
แชมป์อ่ะ
อะไรวะ
แต่มันไม่มันเป็นไปได้
จังหวะคนจะ
พี่ฮิวเหรอบอล
เพราะว่าเมื่อกี้มันบอดมาสาม
อ๋อ
ชาร์จฮิวเหรอ
มันมันมันบอดมาสาม
ชาคิวชาคิว
ชาร์จชาร์จขี้ฮิว
โอ้โห
ก่อนหน้านี้ก็ชาร์จคีไปดอกหนึ่ง
น่าไปตีจริง
ไม่สำคัญแล้วตอนนี้ ยังไงก็รอด เรายังไม่ได้ฮิวฮิวอะ damage เท่าไหร่สี่ใช่ไหมนะ
สี่
ชาร์จหนึ่ง
ครับยังไม่ยอมแพ้ครับ
จั่วหนึ่งก่อน เลือกเรียหนึ่งตัว
ผมผมเชียร์อยู่นะครับเจนี่
จับยัดเกต ถ้ายัดเกตชาร์จอีกสอง
ทำแบบพิเชษครับแดนดาราแปะล้อ
อื ม
เฮ้ยอะไรวะ
ๆฮะ
อะไรแดนดาราแปะล้อวะ
อ่า สกิลเมื่อลงสนามดูสอง
พี่ต้าเอาเด็กอะไรมาแข่งครับวันการเงือกเนี่ยครับ
เงือกแต่จะไม่ใช่อันนี้นะ
พี่จับเงือก พี่จับเงือกไปเจอกันให้หมดเลย
แต่จะไม่ใช่เงือกอันนี้นะผมเล่นเป็นเวลพิซึม
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดกระจายแล้วจับฉลากเดี๋ยวเงือกมันจะชิงกับเงือก
เดี๋ยวเงือกจริงกันเอง
อืม
เดี๋ยวมันไม่ work
หนึ่งใบเข้าโซแบบครับ
ต้องกันข้อกันหน่อยใช่ไหม
แต่ยังเยอะจริง
เนี่ยแกนแกนบูนี่มีกันข้อไหมครับแกนบู
ยังยังยัง
ทำไปแล้วทำแล้วคำนวณหมดแล้วตีหน้าลงเล่นชิว
เฮ้ย
ถ้าโหดๆเดี๋ยวเอาแกนโมไปลงอ่ะเงือก
ไปท่านเลย
อยู่
ก็อยู่ทะเลด้วยกันเป็น
อยู่กับ
แวนตี้
อะไรไป
ไม่ต้องการ
คอกเดียวกัน
สองสาม
นรกแตก
สองสามกี่ได้เอ่ย
สองแล้ว
สองขี
สองกี
สองเคียบ
เอาดิเอาดิเอ้ยเอาเตะ ไอ้เตะเตะขาเตะขาตั้ง
sorry
อืม สองเท่าไหร่นะ
สองคีว่าไงพี่เทน
สองสาม
เด็กนี้ได้ข่าวสายนี้ไม่ได้ข่าวไม่ง้อ damage ใช่ไหม
สองได้
ไม่สนไม่ได้จะ
น้อยเลย
ไม่ต้องใช้ damage ด้วยนะ
สนอยู่แล้ว
เมื่อกี้บุกเขาบุก
เอ้ยไม่ใช่เป็นสี่สาม
ต่อให้ศูนย์เลย
มิด
สี่สามสี่สามถ้าสี่สามสองได้
เออสองได้สองได้สองได้
ก็สองได้ที่สี่สามอ่ะ
อีกห้าพันอ่ะมิด
โอ้โหมิดเลยครับ
เช็ค
เอาชัวร์
โอ้โหมิดจริงๆมิดเลยมิดด้ามเลยมึงไม่มีเหลืองเลย
เนี่ยแล้วจังหวะเนี้ยไม่ออก
สกิลนอน
เนี่ยในในในงานผมก็ประมาณนี้แหละผมกันมิด
ทิ้งหนึ่งเกต
<laughs> เขาก็เช็คประมาณนี้แหละกลัว
ทิ้งหนึ่งมือ ลุกบวกมือ
บุกมือครับ
มีอะไรนะ
ปึ้ง
เหลือได้เดียวปะ
แต่ได้เดียว
เข็มขัดหรือเข็มกัด
สนใจไปเล่นไหมครับพี่เทนเด็กเก่าลูก
อืมบอกเข็มขัด
ตีเลย
รัก
มีมีแต่ไม่ได้ขายพี่จะแจก
<laughs> อิกดาซิล
สองสามหนึ่งได้
สองสามครับ
สองสาม
เข็มกัดเดี๋ยวพี่จะแจกได้มาก้อนหนึ่งพี่ได้มาฟรีชุดหนึ่ง
มาเลย
เข้าเลยครับ มาดิ
เช็ค
นี่ไงมาโผล่ตรงนี้
ขี้ขาว
จังหวะมันได้
ฮะขี้พาว
จังหวะมันได้จังหวะมันได้
ขี้พาวให้นู่นเลย
ได้
แล้วเดี๋ยวไม่ขี้ลงเรียไม่เหรอขี้ลงแวนใช่ป่ะ
ขี้เลียครับ
ที่โรงเรียน
ออเรียหมดครับ
ออเลีย
โอ้ออเรียออเรีย
อ๋อเรีย
ออเรีย
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวไหนเช็ควะ
แหวน แหวนเช็ค
สั่งลูกแวนได้ครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่เทนไหมพี่เทนกัดมิดเหรอ
รอบแรกกลับนี้ครับรอบสองปล่อย
เราแลกกันมิด
เราไปกันนี้เราขอปล่อย
เอาปล่อยมันไม่ลงขี้ที่ที่แวน
เพราะว่าข้างนู้นมันมีท่าอยู่
คันนั้นมันมีท่า
อ๋อแต่ลุกอีกเหรอ อ๋อ
ตีครับอ่าหนึ่งสองสามสี่สี่หมื่นห้าหมื่นสองทีครับ
โอ้ยเอาเว้ยลุกได้อีกเหรอ
มีอะไรไหม
ฮิตได้เกต
อิฟได้เกต
ได้เกต
เอาดิเอาดิ
มา
ฮิตเลยครับ อืม
เอาได้เงียบเก็บเหมือนกันมึง
เอาแล้ว
สกิลที่
ลุกไหมลุกไหม
ฮิตครับได้เกต
สกิลนอนทิ้ง
ต้องบูทให้สมบัติสวรรค์
ขอเช็คหน่อยครับ อ๋อใช่
อ้าว
เอาแล้วมึง
เป็นเรื่องแล้วแล้วทุกคนไม่มีใคร
ผ่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แย้งเลยนะ ไม่รู้กันเหรอ
อันนี้เลยพลาดเอง
ไอ้เป้เมื่อกี้เคยทำแบบนี้มาป่ะเนี่ย
ไม่
ไอ้แน่ไม่เชียวมึง
หลายๆคนคนไม่รู้ไม่ผิดคนไม่รู้ไม่ผิด
เออ
เจ็ดสองไม่ติดสมบัติสวรรค์ละ
คนไม่รู้ผิดแต่มึงเล่นมึงต้องรู้ไอ้เป้ งานงอกดีนะมึง
งานงอก
งานยาว
ทำไมตะโกนแล้วโดนนี่มันเต็มจะรู้อีกรอบมึงเหรอ
ใช่ครับใช่
เทนถามจริงเมื่อกี้ถ้ามันตีห้าหกหมื่นเนี่ยตายไหม
ไม่รู้ตายมั้งน่าจะตายแหละ
มึงจะไม่รู้ได้ไงการบนมือ
เก็บไว้ใต้กองครับ
ได้ครับ
ไม่พอแล้ว
ใครอ่ะอ๋ออ๋อขอโทษครับ
นี่ไง เจอกันหนึ่งใบ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันไม่ติดสมบัติสวรรค์ใช่ไหม
ไม่ติดไม่
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดชื่อใช่ไหม
ติดไม่ติด
อันนี้มันของอาร์เทมิส
เดี๋ยวพี่อุ้มคุยเป็นตุเป็นตะเดี๋ยวลุกขึ้นมาจ้องเก่งจ้องเก่ง
อืม ไม่รู้
ไม่รู้ เชนลุกมาเลย
สองหมื่นสามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้ว เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามครับ
สองสาม สองแปด
อุ้ย แล้วซัดเลย
แปดสามหมื่นสามครับ
อืม
สามสามซัดอย่างเดียวเลย
โอ้ยแม่งแรงเหมือนกันนะไอ้เป้เนี่ย
ของทำนี้แล้วอ่ะตอนนี้
แม่ง damage เดียวเกือบตายมึงนะ
แรงครับแรงแรงสมบัติสวรรค์
โอ้โห
นี่ขนาดหลุดหลุดด้วยนะอันเนี้ย
โอ้โห
ต้อง
สาม
แม่ง
เอาต้องต้องเล่นความจริงต้องเล่นตัวไม้เถื่อน
หมื่นหนึ่งครับ
โอ้แม่งแรงว่ะ
เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นหนึ่ง
แล้วมันไม่เล่นตัวไมเทิร์นวะ
สามหมื่นหนึ่ง
ไม่น่ามีนะ
ไม่มีเขาแค่นั้นหรอก
ถ้ามีก็เล่นแหละใช่ไหม
ไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มาซื้อไปแล้วแล้วก่อนเล่นอ่ะเออเว้ย
ตอนนี้ผมเห็นหน้ามันเลย
เมื่อกี้เห็นตกแดมอยู่วะใช่ป่ะ
ขึ้นมือขึ้นมือใช่ไหม
ตบเลยครับ
อะไรอะไร
มาซื้อพี่ก่อนเล่นนะแก
ครับ
อ่า สี่สิบแปด
สองได้
สี่สิบแปดสองได้ครับ
จังหวะนี้มัน
อืม
เอ๊ะ
อืม
อันแหละ
มีสองใบทำอะไร
ไปครับมาดูที่ตรงนี้กันดีกว่า
เอาละ
กาช้า
หนึ่ง
สุ่มกาชาได้อะไรบ้าง
สอง สาม
สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้าและสิบ
เอ้ย
เข้ม
เอ้ย
เค็มครับอันนี้เค็ม
เข้มครับ
เกมยังไงวะ
ไม่ได้ตัวดีเลย
แล้วตัวดี
ก็ได้ตีอีกได้หนึ่งอ่ะ
ก็ก็ก็ มันมีตัวดีกว่านี้
มีตัวดีกว่านี้
โอ้แค่นี้ก็จะตายแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้มาเปิดอีกเจ็ดใบนะครับคอสองใบ ตัวนี้บอกเมื่อลงมาใน battle phase บวกให้แวนหมื่นหนึ่ง
อุ้ยเอาวางฟอสก่อนวางฟอสก่อนแล้วค่อยรับเทค
อืม อืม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 
อ่าแล้วค่อยเลิก
นี่เดี๋ยวก่อน
แต่เราจิ้มได้แค่แวนอยู่แล้ว
ใช่จิ้มได้แค่แวนอยู่แล้วแสดงการ์ดเจ็ดใบครับ
สแปงการ์ดเจ็ดใบ
แล้วแล้วยังไงพูดมาเลย
อ่า
คอสองใบ
จ้ะ แค่นี้พวกมึงยังฮื้อไม่ดีกันอีกเหรอเนี่ย
เจ็ด
มันมีดีกว่านี้ไงพี่พง
มัน
โอ
ษ์มันมีลู
มีดีกว่านี้
้
กทั้งบงทั้งบอลอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
แค่นี้ห้า damage กับการ์ดสองใบไก่เป้เนี่ยนะเออเฮ้อ เป้แม่งไว้เขาไว้หนวดเข้มเลยมึงวันนี้
ไปเลย ไปเลย
มากันเป็นคณะ
มาแล้ว
มากันเป็นคณะ
แล้วก็มาเป็นคู่หู
เอาคู่นี้เหรอ
ไม่ใช่ไหมมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กูหูตกแดมไปแล้วนะ
โอ้โหตัวเดียวไปแล้ว
จบสิ้นนะ
เป้รู้ไหมคู่หูมันอยู่ไหน รู้ใช่ไหม
ได้แดมไปตัวหนึ่ง อีกตัวยังไม่รู้อยู่ไหน
สามสิบสามครับ
ไม่มีประโยชน์
ปล่อยครับ
ไม่มีประโยชน์แล้ว
ไปแล้ว
คิพลังครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตอกฝาเลย
ต่อ
อ่าเรียบร้อยตบมือหน่อยเร็วได้แชมป์แล้ว
เรียบร้อย ในที่สุดพี่เทนก็เป็น
แชมป์นาที
ครับผม
แชมป์เย
เออ้
เราที่แล้วเจอแอง
แล้วแล้วรอบแล้วเจอเอง
อืม
มา
เจอแองนี่เป็นไง
หนัก
โดนกระทืบโดนแองกระทืบ
เขาไม่ให้เล่นเลย
อ้าว
ทำอะไรอยู่
ก่อนจากกันนะครับบอกกันอีกครั้งนะครับวันพุธเอ้ยไม่ใช่วันอังคารเลยเขามาเร็วกว่าหนึ่งวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ไม่รู้ลง
แวนการ์ดภาคดีออกนะครับอย่าลืมนะครับ
บี ที ดีกี่แบบครับ
ทีนี้มีห้าแบบครับกล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับ
เก้าเก้าบาทเอง
เก้าเก้าบาทเองโอ้ยถูกมากนะครับแล้วเราแข่งกันเลยนะครับวันเสาร์ ของสัปดาห์หน้านะครับ เราแข่งกันเลย ทายมีกิจกรรมพิเศษทายแชมป์นะครับ ทายถูกได้เลย D C P ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งบล็อกนะครับ
อืม
สุดยอด
สุดยอดจริง
สุดยอดนะ
สุดยอด
อ่ะสุดยอดมาซื้อมาแข่งกันเยอะๆนะครับ
เออ เออ
อ่ะก่อนจากก่อนจากกันไปบ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่เทน
ครับนี่
เป็นว่าอะไรเก่งที่สุดในมีมา
ทางนู้นเออ
บล็อกแรกของมัน
ทำไมอ่ะ
สัมภาษณ์ทางนู้นมาสิ
เออ
เออ
เออสัมภาษณ์ทางนู้นเออ
เออลืมสัมภาษณ์ฝั่งนู้นนะเราอะ นี่ครับ
หกไว้ฟรี
หลุดฐานใหม่ครับ
ใช่
หลุดฐานใหม่
หลุดแองเจลิก้าก็ใจไม่ดีแล้ว
มีลุกว่ะไม่มีลุกใช่ไหม
เพราะว่าถ้าลูกแองเจลิก้าได้จะเพิ่มพลังให้ข้อขวาได้อีก
เอ๊ะ
ใช่มันจะเป็น
อืม
เกิดได้
อีกดาซิลข้างขวาไงใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าได้จิกจวนได้ป่ะ
ตอนนั้น ต้าเห็นข้างหลังเห็นหรอมือพอไหม
อะไรไม่พอ
ถ้าโดนถ้าโดนอีกดอกหนึ่งตายเลยไหม
ไม่พอไม่พอ ห้าหกหมื่นมัน
โอ้ยมีแค่นี้เอง
ไม่ เสียดายโอ้ย
อยากเต็มที่แค่นี้
แต่เขามีมือสองใบที่แต่เขาห้าแต้มพี่สองเวฟ
แหมตอนเห็นไอ้นี่ร่วงไปยิ้มเลย
อืม
แต่ว่า
ตกใจแหละ เสียดายเลยนะ
พูดหนักเลยโอเคไปกันก่อนครับบ๊ายบายครับอ้าวพี่เทนบ๊ายบายที
แอบเสียดาย ครับ ดีครับสวัสดีครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรพี่
บ๊ายบายแล้วไปแล้ว
ไปไปไป